โรคไข้กาฬหลังแอ่นกลับมาระบาดแต่อย่าลืมว่ามีวิธีการป้องกัน ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่ๆอะไรแต่เป็นโรคที่เราเคยเจอมาแล้วและมีวิธีการรักษาและป้องกันไว้ดีๆถึงแม้ว่าจะมีรายงานผู้ป่วยและเสียชีวิตแต่เราสามารถควบคุมและป้องกันได้ด้วยการเข้าใจและรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานผู้ป่วยโรคไข้กาฬหลังแอ่นรวมทั้งสิ้น สามสิบสาม รายซึ่งเสียชีวิต สาม รายทั่วทั้งประเทศไทยแต่ไม่มีการระบาดเป็นกลุ่มใหญ่ซึ่งทำให้คำว่าโรคไข้กาฬหลังแอ่นกลับมาระบาดอาจทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกแต่เราต้องรู้ว่าโรคนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นและมีการติดตามและควบคุมไว้ดีๆแต่ที่น่าสนใจคือมีการระบาดในบางพื้นที่เป็นครั้งคราวและมีอาการที่เข้าได้กับโรคนี้เช่นไข้สูงผื่นเลือดจ้ำหรืออาการผิดปกติอื่นๆทำให้เรารีบพบแพทย์เพื่อรับการรักษาได้ทันทีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆแต่นี่เป็นเรื่องที่เราไม่ควรเพิ่งรีบแชร์ข้อมูลไปเลยต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและมีการตรวจสอบแล้วจึงจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อสาธารณชน แล้วเราจะทำอย่างไรในการป้องกันมีวิธีง่ายๆที่เรียกว่า D M H คือ Distancing หรือเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรจากคนอื่นๆเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ Mask Wearing หรือสวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงหรือที่แออัดหรืออากาศไม่ถ่ายเทซึ่งช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ดี และ Hand Washing หรือล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ แต่นี่เป็นเรื่องที่เราไม่ควรลืมถ้ามีอาการผิดปกติที่เข้าได้กับโรคไข้กาฬหลังแอ่นหรือมีอาการที่น่าสงสัยก็ต้องรีบพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาและตรวจสอบอย่างถูกต้อง แล้วเราจะทำอย่างไรในการรักษาก็ต้องขอให้แพทย์และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ให้คำแนะนำและรักษาให้ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาโรคนี้ แต่นี่เป็นเรื่องที่เราไม่ควรเพิ่งรีบแชร์ข้อมูลไปเลยต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและมีการตรวจสอบแล้วจึงจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อสาธารณชน คำถามที่น่าสนใจควรทำอย่างไรในการรักษาโรคไข้กาฬหลังแอ่นมีวิธีการรักษาที่เหมาะสมอย่างไรควรทำอย่างไรในการป้องกันความเสี่ยงในการติดเชื้อจากโรคนี้เป็นเท่าไหร่ควรเชื่อข้อมูลใดบ้างควรไม่เชื่อข้อมูลใดบ้างทำไมเราไม่ควรแชร์ข้อมูลไปเลยมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งกว่ามีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจเรื่องนี้มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการ ป้องกันและรักษาโรคนี้มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการไม่แชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่าควรทำอย่างไรในการรักษาโรคนี้ มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่าควรทำอย่างไรในการป้องกันโรคนี้มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่าควรเชื่อข้อมูลใดบ้างมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยไอ ห้าเราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่าควรไม่เชื่อข้อมูลใดบ้างมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่าทำไมเราไม่ควรแชร์ข้อมูลไปเลยมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีความเสี่ยงในการติดเชื้อจากโรคนี้เท่าไหร่ มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีวิธีการรักษาที่เหมาะสมอย่างไรมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีวิธีการป้องกันที่ง่ายและมีประสิทธิภาพอย่างไรมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีความเสี่ยงในการติดเชื้อจากโรคนี้เท่าไหร่มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีวิธีการรักษาที่เหมาะสมอย่างไรมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีวิธีการป้องกันที่ง่ายและมีประสิทธิภาพอย่างไร มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีความเสี่ยงในการติดเชื้อจากโรคนี้เท่าไหร่มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีวิธีการรักษาที่เหมาะสมอย่างไรมีคำตอบ อะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีวิธีการป้องกันที่ง่ายและมีประสิทธิภาพอย่างไรมีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีความเสี่ยงในการติดเชื้อจากโรคนี้เท่าไหร่มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากการเข้าใจว่ามีวิธีการรักษาที่เหมาะสมหย่อ